สำคัญจ้ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นในอยากจะบังเกิดขึ้นก็นต่อเมื่อมีการบังเกิดขึ้นของวิชาธรรมกายวิชาธรรมกายจะมาเกิดขึ้นต่อเมื่อพระเดบคุณหลวงปู่ผู้มีมนุติธาไปสู่ที่สุดแห่งธรรมบังเกิดขึ้นลงมาจากที่พักกลางทางเทียนดุสิบรีวงบนวิเศษเขตบรมโพยสัตว์และลงมาสร้างบารมีในเมืองมนุษย์แล้วก็ ได้ศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมกายด้ดยการหยุดนิ่งหยุดไปหยุดเลืยไ,ไปเลยจนกระทั่งเขาได้เห็นไปตามั้นับแล้วก็สอนก็ดูได้รู้เห็นได้ด้วยนี่เห็นเห็นพระธรรมกายในตัวแล้วก็พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายที่ดับขันธปรินิพ่านไปแล้วถอดขันธ์ห้าทั้งหลายหมด เหลือแต่การทำาราธผลกับการทำอรหันตสัสมสมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในอายตนะนิพพานแดนแห่งพลอมสุขขอที่โลสมาบัติเสวยวิมุติสุขอยู่ภายในตรงนั้นยุดิ้งไปเรื่อยๆเ,เลยไปรู้ไปเห็นตรงนั้นะแล้วก็รู้ทะลุเลยจากนั้นก็ไปอีกเลื่อยไปเลยจนกระทั่งสามารถ ที่จะเข้าใจเรื่องราวของความริงของชีวิตได้ลึกซึ้งขึ้นกระทั่งก็รู้เลยว่าอ,อ๋อยามาอยู่ฉากหลังของทุกสิ่งเป็นผู้ผลิตความโลภความโกรธความหล,ลงมาบังคับสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วครับเรากอปวิชาบังคับอากาศสโลคันธโลกสัตวโลกสรรพสัตวสรสสรพสิ่งทั้งหลายเยอะแย,ยะไปหมดเลยท่านก็ได้รวบรวม,รวมทีมู่คณนนะ ศึกษาค้นคว้าที่จะซู้ลบๆลบมือปัญามานนั่นแหละจ้าการพูชาข้าพระจึงจะเกิดขึ้นเพราะว่าสิทธิ์ของนั่นนักเรียนที่ศึกษาวิชาธรรมกายได้เก่าถึงธรรมกายได้เรียนรู้วิชาธรรมกายแล้วก็ได้ค้นพบหนทางที่จะเป็นทางมาแห่งบุญพิเศษ เฉพาะถ้าทำพิเศรรษที่มุ่งไปลือวัตตะไปสู่ที่สุดแห่งนำแล้วก็การบูชาครับเรา,าก็เกิดขึ้นโดยการนำของหยาดอาหารบานกาดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆเหล่านี้จากบา้านคนเล็กๆ้นน้อยหรือนามาให้ทางวัดรวมปัจจัยลใล้ทางวัดจัดขึ้นแล้วเราก็มาพร้อมกันนั่งสามาธิ ทำใจหยุดใจนิ่งเขาถึงนรมกายเอาทุกอย่างตัอ้งอยู่ในกลางนรมกายและกราบพระรานมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านมีพระเดชคุณหลวงปู่ของเราเป็นตน้นประกอบพิธาธรรมกายนั่นแหละเอาไปถวายเป็นพุทธบูชาในพระธรมการของพระพระอรหตรบุญนนเปนในจินตยกับบังเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาลม,มากก็มากทีเดียว ซึ่งจะเป็นบุญที่จะไปสู้ลบปลบ,ลบมือพยามารที่จะมาตัดรอนวิบากกรรมวิบากมรนที่เราได้กระทาไว้ในยามที่พยามารส่งอกุศลก็สิงจิตให้กระทาความผิดด้วยกายวาจาใจแล้วมันก็เป็นวิบากกรรมทําให้เรามีชีวิตอุปสรรคลำเค็นอาบุญนีปิปตัดล่อนแล้วก็กรรมไหนกำลังตามไม่ทันเนี่ย ยามาส่งวิบากมันมาเติมมาต่อเชื้อก็ไปอีกเพื่อจะให้กลับคืนมาให้ได้คล้ายๆฟื้นคดีเนี่ยฟื้นฟูคดีที่เขาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วจะเอากลับขึ้นมาใหม่นไปตัดอยก็เรียกวิบากมาจะเอาบุญพิเศษนี่ไปตัดรลนเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญลูกตังรับจำและรับคำพวกอ่งที่วันอาทิตย์วะเดือนแล้วคืนนี้เราจะไม่อยู่ดึกนะจ๊ะ เราจะรักษาใจใส,ใส่เอาบุญใหญ่กันลูกเห็นว่ามีคนสำคัญมากจึงรับจำและรับธรรมจึงตั้งใจมาบูชาคาถาไม่เคยขาดเลยแล้วเมื่อเวลามีบุญอะไรก็ตามที่หลวงพ่อบอกลูกก็จะทำทุกๆบุญจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ